สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์สูตร และวิธีทำเมนูเนสกาแฟลาเต้ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ วันนี้ก็จะทำทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ด้วยค่ะ และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำก็ฝากเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้ค่ะวันนี้ก็จะทำลาเต้แบบแยกชั้นนะคะ ก็จะมาทำในส่วนของน้ำกาแฟเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะสำหรับกาแฟนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของเนสกาแฟเรดครับแบ็คโรสตัวนี้นะคะ ส่วนตัวจะชอบตัวนี้นะ ตัวนี้เขาจะมีความเข้มแล้วก็หอม จะไม่เปรี้ยวด้วยค่ะ หรือใครจะใช้เป็นเนสกาแฟแบบอื่นก็ได้ หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ตามที่ชอบได้เลยค่ะ และสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ก็จะใส่ผงกาแฟไปที่ 3 ช้อนชาค่ะปรับความเข้มได้ตามความชอบได้เลยนะ ใครชอบเข้มมากเข้มน้อยยังไงก็สามารถปรับลดเพิ่มได้เลยนะคะสำหรับผงกาแฟนะคะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใส่ไปที่ 4 ช้อนชาค่ะ ตักช้อนชาไม่ต้องพูนมากนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำร้อนเพื่อที่จะมาละลายผงกาแฟค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ก็จะใส่น้ำร้อนไปที่ 60 ml และแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใส่น้ำร้อนไปที่ 80 ml ค่ะ แล้วก็คนให้ผงกาแฟละลายสักหน่อยค่ะ พอละลายดีแล้วเราก็จะได้ในส่วนของน้ำกาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของนมกันต่อเลย เตรียมแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟมาเลยนะคะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะชงนมใส่แก้วเสิร์ฟเลยนะ แก้ว 16 ออนซ์ก็จะใส่นมสดไปที่ 60 ml ค่ะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใส่นมสด 80 ml ค่ะ จากนั้นจะใส่เป็นครีมเมอร์ค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ก็จะใส่ครีมเมอร์อยู่ที่ 20 ml ค่ะ สามารถใส่เป็นนมข้นจืดแทนก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีตัวครีมเมอร์เนาะ แต่ถ้าใส่เป็นตัวครีมเมอร์เขาจะมีความหอมความมันความนัวมากกว่าใส่นมข้นจืดนะคะ แก้ว 22 ออนซ์ก็จะใส่ครีมเมอร์ 30 ml ค่ะ จากนั้นจะใส่เป็นนมข้นหวานค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใส่นมข้นหวาน 30 ml ปรับความหวานได้ตามความชอบได้เลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็ปรับลดเพิ่มได้เลยค่ะ และแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใส่นมข้นหวาน 45 ml ค่ะ ใครที่ไม่ชอบนมข้นหวานนะคะ จะเปลี่ยนจากนมข้นหวานไปเป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะ อันนี้ก็ใส่ตามความชอบได้เลยค่ะ ในส่วนผสมของนมก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ ทั้ง2แก้วเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้ง2แก้วได้เลยค่ะ พอเติมน้ำแข็งเต็มแก้วทั้ง2แก้วแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเทในส่วนของน้ำกาแฟที่เราชงไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ใส่ด้านบนแก้วของนมได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใครอยากจะใส่เป็นฟองนมด้านบนอีกก็สามารถใส่ได้เลยนะ หรือใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เสิร์ฟแบบนี้ได้เลยนะคะ ปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟเลย แค่นี้เราก็จะได้เมนูเนสกาแฟลาเต้แล้วค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ จะมีความหอมเข้มของตัวกาแฟ บวกกับความหอมมันของตัวนมนะคะ พอผสมรวมกันแล้วจะให้รสชาติกาแฟที่มีความเข้มแบบละมุนกลมกล่อมเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ